ครับผมเต็มตาละเดินแบบมานำเนาะ เก็บคนเดียวเต็มตาครับให้เพิ่นเอาตามาให้อีก มาเก็บซอยครับผม โอ้พอหมูใหญ่ครับมื้อนี้ มีดอกงามเลย โอ้ยครับ
ดอกอวบเนาะ
โอ้ยดอกปลานี่ครับบอกมาหลายปีแล้วปลานี่ครับออกอยู่ออกมาหลายครับปีนี้ จัดเต็มครับ โอ้ เก็บคนเดียวเต็มตาเลยครับผม เลยเอิ้นโทรเอิ้น แบบมาเก็บซอย เอาตามาให้พร้อมครับ ถือว่าออกหลายครับงวดนี้ เอา สวัสดีครับผมทักทายกันดีคือเก่าครับพาเดินทางเข้าป่าอีกคือเก่าครับผม มาเปิดหัวคลิป ช่วงสายๆครับเมื่อเช้า มาคนเดียวครับโทรเอาไม่แอบเนาะ ไม่
สวัสดีจ้า
เอาพอกันวันที่จะได้ห้องมาเนี่ย
นี่วันที่7 ตุลา 2567จ้า
ครับผมพาเข้าป่าอีกคือเก่าแล้วครับผม
จ้า
ครับก็ไปลุ้นกันเลยครับเสียสีมันบ่ครับผม พิกัดมาป่าปนงเมฆคือเก่าแล้วครับผมป่าลาง พอเลยครับผมบัดนี้ สองดอกแหลกแห่งมันครับผมเห็ดโกคือเก่าครับ ดอกสวยๆเลยครับ ครับ ใส่ในยางงามครับผม โอ้ยครับ ดอกนี้บานนะครับ ปึงยังได้บ่ไต่ค้อนเลยไต่ไม้โอ้ยครับยังสวยครับ ครับ ดอกนี้งามเลย โอ้ยครับ งามๆครับ ดอกนี้กำลังสีโพครับ ดอกแฝดครับ ครับ แฝดสองครับนี่ ดอกบานครับมัน บานงามๆครับ อย่างสวยอย่างงามครับ พออีกครับ ยูรีนะครับดอกนี้ ครับดอกสวยเลย อุ้ยครับ ครับเนี่ยไปอย่างสวยครับดอกนี้นะ ใส่สวยเลยผู้ที่แกงหวานครับรุ่นนี้ ตัดขาออกครับปุ้ยครับ โกแดงครับ ดอกหน่อยครับ ยังกันอีก 3-4 ดอกครับผม อย่างงามครับ ดอกแรกครับ ดอกนี้อย่างสวยเลยครับ นี่เป็นดอกหน่อยครับกำลังสีฟูครับ ดอกนี้ใสสวยๆเลยครับ ออกในเงาใหม่ครับผม โอ้ย อย่างงามครับ โอ้ยครับ ดอกยางงามครับ ดอกนี้ โกแดงครับผม พอแล้วครับ จุ่มหนึ่งครับผม กำลังเป็นหัวกระสุนเลยครับ ดอกกำลังงามครับ เห็ดปลวกครับ ไป โอ้ ดอกกำลังงามเลยครับตัวนี้ กำลังออกครับผม ดอกพอดีแกงครับรุ่นนี้ มื้อนี้กำลังพ้อเห็ดปลวกครับ เป็นหัวกระสุนเลยครับ หลุด แนมบ่เห็นครับ กำลังสิฟูเลย ดอกน้อยๆเลย ออกถัดกันใหม่ครับนี่ ดอกสวยๆครับ เอามีดหน่อยมากครับ ผมยังเป็นหัวกระสุนอยู่ครับผมครับ ดอกน้อยครับนี่ครับ นี่ครับผม บ่สังเกตบ่เห็นครับ เอาเลยครับ หมานเลยครับ อุ้ยครับสวยๆเลย มันเป็นหัวกระสุนหน่อยๆเลยครับกำลังออกครับ บ่สังเกตดีๆก็บ่เห็นครับ คือใบตองครับ ดอกน้อย งัดไปก่อนครับจังเก็บ ถอดเลยมานี่อุ้ยครับ อย่างสวยเลย ตัดขาไปเลย ครับบัดนี้ หมูใหญ่ไปเลยครับผม เป็นแถวไปเลยครับ ผมครับข้างในผมครับไปพี่ พี่ครับผม โอ้ยาวไปเลยครับ โอ้ยครับผมยาวไปผมเลยครับ พี่ครับผมโอ้ยเป็นแถวเป็นแถวไปเลย ครับดอกยาวไปเลยครับ ดอกใหญ่ก็มีครับผม เก็บครับคนเดียวครับมัน โอ้เก็บคนเดียวครับ แม่บ่ได้มานำ ไอ้เนาะครับประมาณนี้เลยครับ ประมาณตอนนี้เขาไว้สิเมื่อครับ เก็บสาที่เนาะคนเดียวครับผม โอ้ เอาขอโทษขออภัยครับผม ฝ่าวเนี่ย เต็มไม้เต็มมือแล้วมัน หัวเป็นสันเลย มือสั่นๆครับผม ถอดเลย โผเห็ดปวกเลยเป็นสันรถมือ ถอดเลยครับถอดง่าย ตัวนี้ ประมาณตอนสิมื้อครับอุ้ยครับดอกนี่ ใสสวยเลย ตามหามา2 มื้อเลยครับ เมื่อวานเห็นว่าเพิ่นออกได้ข่าวว่าออก วันนี้พอแล้ว ถอดไปเลย ถอดเลย โอ้ดอกงามเลยครับ โอ้ยครับดอก อลังการดอกครับผู้ ขายาวเลยครับ โอ้ยแต่ละขาครับ ขายาวเลยครับ โอ้ย มีแต่ดอกงาม โอ้ครับ ดอกนี่ใสงามมากครับ ทั้งใส่จูมทั้งบานครับ รวมกันเลย นี่ บานยังงามครับ ดอกสวยๆเลยครับ สิ นี่ ที่แกงหวานๆเลยครับ อ้าว หิวข้าวก็หิวข้าวครับ บัดสิเมือ ขายาวเลย อุ้ยครับ เอาพี่ครับ มีแต่ดอกนี้ ดอกสมบูรณ์ครับ โอ้ โอ้ ครับ ขา ขาดครับ อุ้ยครับ ใส่สวยเลย บ่ได้ขาดนะครับ นิดหน่อย ดอกบานนะครับ นี่ออกแต่ว่า อู้ ขายาวเลยครับ โอ้ ครับ ขาเห็ด อุ้ยครับผม โอเค นะครับ ถอดขายาวเลย โอ้ครับ ครับนี่คือดอกงามครับ งัดก่อนครับ ถ่ายลงบ่เบิดเด้อครับ เก็บคนเดียวครับ สาเลย เก็บมาหลายอยู่ครับ แต่บ่ค่อยได้ถ่ายนำคือกัน เป็นบางช่วงครับ โอ้ยครับ ผู้ขาครับ อู้ ยาวแฮงครับ เก็บเลยครับ ติดออกงามครับ เต็มตาเลยครับเด่น ครับ เต็มตาอยู่เลย โอ้ เก็บสาครับ มาพ้อผู้เดียวไป โอ้ครับ เปิดไปครับ โอ้ ขายาว ถอดเลยครับ เป็นจุ่มนะครับ ถอดเลย โอ้ ขายาวงามเลยครับมื้อนี้ หมานเลยครับมื้อนี้ เดินเดียวหมานเลยครับ โอ้ย ค่อยๆ ถอดครับ ขายาว ครับผม เต็มตาแล้ว เดินแบบมานำเนาะ เก็บคนเดียวเต็มตาครับ ให้เพิ่นเอาตามาให้อีก มาเก็บซอยครับผม โอ้ พ้อหมู่ใหญ่ครับมื้อนี้ มีดอกงามเลย โอ้ย
ดอกอวบเนาะ
โอ้ย ดอกป่านี่ครับ บอกมาหลายปีแล้วป่านี่ครับ ออกอยู่ออกบ่หลายครับ ปีนี้จัดเต็มครับ โอ้ เก็บคนเดียวเต็มตาเลยครับผม เลยเอิ้น โทรเอิ้น แบบมาเก็บซอย เอาตามาให้พร้อมครับ ถือว่าออกหลายครับงวดนี้ เอา งัดเป็นงัดเลย โอ้ยเนาะ ดีใสสวยเลย เสียแต่ให้เอามีหน่อยมาว่าสิบอกอยู่ ขายาวกว่าเด้ขามัน ดอก จิ้มลงเลย โอ้ยครับ มาตีดอกมัน ดีครับโจโกเลยครับ อลังการได้ไหมครับผมโอ้ยตัวนี้ก็ซองดอกเนาะ
จ้ะ สองงาม
แต่ว่าดอกนี่ อย่างสวยครับ อย่างงามเลยแหละ
อู้
จูมกำลังงะเนาะ
จ้ะ
เอาเดี๋ยวตัวซอยใหม่ละมั้ย เก็บผู้เดียวบ่ไหว พออีกแล้วเนาะ
จ้ะ
มันเลยครับ เอาพี่ปะ
โอ้
ทางกำแพง
มันจะกันนี้แน่เนาะ มันจะบานใหญ่
เมื่อวานสำรวจซื้อ บ่ได้สังเกตไปเลยเนาะ เอาเลย เก็บเลยถอดเลยก็ได้บ่ตัวใดถอดถ้าไม่ถอดเลย
เพราะว่า
ตัวใดมันเนียนก็เอา
จะค่อยจิ้มเนาะ
ถอดเลย ข้างใน เนี่ยมันโอ้ยเนาะ ข้างห้างครับ
ไง
โอ้ยดอกแง่ขาวเลย แดดแน่เนาะ
แน่
เอางัดเลยบัดนี้ งามไหมเนาะ
จ้ะ
ออกคักเด้อเหมือนครับผม โอ้ยค่อยๆดึงขายาวขาเด้อนะอันใดเบิดนะ เอาใส่ตาก่อน โอ้ยค่อยๆมันขายาวเลยโอ้ยเอาพี่
จ้ะ
อุ้ยเนาะ
จ้ะอู้
ปูขาเพิ่น กันได้เบิดขาเป็นแนวนั้นโลด
บ่นะ บ่ได้
โอ้ ครับผมเดี๋ยวเวลากลับเลย มาเบิ่งผลงานจะได้มาเนาะแม่
จ้ะ
มื้อนี้มานคักเลยครับผมโอ้ครับ เห็ดปวกเกือบเต็มตา ครับผมตาหนึ่งครับผมตัวนี้เป็นเห็ดกอครับผมได้บ่หลายเห็ดกอครับผมแต่ว่าช็อตเด็ดอยู่นี่ครับผมเห็ดปวกดอกสวยๆเลยครับ
ปวก
ผลงานความมันครับมื้อนี้ครับผม ถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆครับผมจากช่องเลาะอีสานครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับที่มอบให้ช่องเลาะอีสานครับผม สำหรับเฮาสองคนมื้อนี้ก็ เอาไปลุ้นกันมื้อใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า